วันนี้ มาดูวิธี ช่างเองทำรั้วอยู่ครับ
เออ ลงเพลงแล้วช่างเอกนี่ เออ ลงตัวเอาฟืนอีกแล้ว
ไปติดตั้งที่ไหนที่อุดรนะ
ที่ดอนนะ นี่ไง
ใช่ไหมกักตัวนี่มา กักตัวหรือยังเนี่ย กักตัวหรือยัง กักตัวสิบสี่วันหรือยัง
ผมผมผ่าน
นี่ตรงนี้ข้างบนล็อก ตรงนี้จะเปิดเปิด เปิดเข้าเปิดออก
อืม
เออ
เป็นบูธนะ
ใช่เป็นบูท นี่บูทล็อกนะ
อืมบูธ
ตรงนี้จะเปิดเข้าเปิดออกได้
ไม่ไม่ต้องไปเชื่อมไหม
ไม่เชื่อมครับ
ทำทำอยู่บนเขาไม่ต้องไม่ต้องมีตัวเชื่อมไม่ต้องมีไฟไง นะ <laughs> ไม่ต้องมีไฟ
ใช่เราล็อกนั่นเลยเลย
มาข้างบน
ประตูเปิด
ประตูเด็กกำมะไน นี่พันพันคอม
เอ้ยลงคนเดียวก็พอสิไม่ลงสองสามคนละ
อืม ทั้งตอนตอนนี้กำลังพันคอมอยู่
<laughs> ลงคนเดียวก็พอแล้ว
มืออาชีพเลยนะครับนี่มืออาชีพเลย
เอ้ย
ทำมากกว่าสิบกว่าปีแล้ว
ไอ้ ที่อะไรอ่ะ
หลับตาทำยังถูกเลย
<laughs>
ใช่ไหมท่านจอน
แล้วแต่ภูก็นอนแล้วนอนนี่ไงวะ นอนคนนอนก็ทางก็ไหนนอนแล้วก็ทางก็ไหนนอนไปไหนช่างไอ้หน้ามันดิ หน้าดิช้อนด้วยมันดิเออ
มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ทั้งหน้าเนี่ย มาสัมภาษณ์ทั้งหน้าเนี่ย
สัมภาษณ์ยังไงวะ
ทำทำคอมแอร์
นั่งนั่งดำหมดเลยนะ
คอมแอร์ครับคอมแอร์
นั่งห้องหมดหลับแล้ว
ยังไม่ไปนะ ปีใหม่ ปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ไปพิจิตรมาทั้งเอกโอ้โหรถก็ติดเลยวันวันจะกลับอ่ะ
เออ
วันกลับนี่วิ่ง
เห็น เห็นเห็นลงเห็นลงเฟซอยู่
สามสิบสองชั่วโมงอ่ะสามร้อยโลอ่ะ
เออ
เออสามร้อยนิดๆเลยวิ่งสิบสองชั่วโมงโอ้โหขี้แตกเลย
ผม
ไม่ไหว
ผมโชคดีไป
ช่างเอกมาทีหลังไง
เออ ผมผมขา ลงขารถไม่ติดไง
ใช่
เอาเอาแบบรถโล่งๆก่อน ซื้อเพิ่มอีก ซื้อเพิ่มอีก
โอ้นี่เป็นลวดลายกันไม่ได้มันโค้งมากไปเนาะ เนี่ย
โค้ง โค้งสี่สิบห้า
เอามาแค่นี้พอแล้ว
อ่าสี่สิบห้า
ตรงนี้ก็ทำเป็น ตัวล็อกนิดเดียว
ใช่ ใช่ตัวล็อกอยู่
ได้แล้วแหละ ดูเนี่ย
โค้งสี่สิบห้า
แต่มันเข้าล็อกพอดีนะอย่างเงี้ยนะโค้งไปพวกนู้นโค้งไปนู้นพอดีเลยนะ
เขา อืมเข้าโค้งสี่โค้งสี่สิบห้า
โค้งสี่สิบห้ามันเข้าล็อกกันพอดีเลยนะ
ตัวไม่มีไม่มีขั้นกลางใช่ไหม
มีมีมีเดี๋ยวเราใส่ขั้นกลางด้วย
อืม
ใส่ขั้นกลางช่วยสองตัว
ขั้นกลางก็ตรงขั้นขั้นกลางก็ตรงตำแหน่งตรงนะ
ใช่
ตำแหน่ง
แต่ต้องจะให้พี่พี่กบดูก่อนก็จะเอายังไง
อืมมีตำแหน่งตรงใช่ไหม ไปติดที่ไร่อ่ะ
นู่นอุดรแกมีที่ที่ แกไม่ให้รถเข้าไปตกปลาไง
อืม
ดักพวกเข้าไปตกปลาไปนั่งกินเหล้าตกปลา ให้คนเข้าไปได้แต่แกไม่ให้รถเข้าที่ไง
อืม ไม่ให้รถผ่าน
อันนี้ก็ใส่นี่ ไม่เปิดปิดอันนี้ฝังลงไปใน
อืม
ฝังลงไปใน
ฝังไปลงดิน
ฝังลงดิน
ใช่ฝังลงดิน
เทปูน
เทปูนทำฐานหน่อย
ใช่ทำฐาน ก็เปิดปิดเปิดปิดก็จะประมาณนี้ข้างบนนั่นต้องหาตัวล็อกหน่อย
มันต้องมันต้องล็อก
ล็อกกระเสาไว้มันมีเสาอยู่ไหมเสาไม้ จะมีเสาไม้อยู่แล้วเราก็ทำตัวนี้ล็อกแต่เสาไม้ได้แล้ว
เออ
ให้มันหมุนแค่ตรงกลางอย่างเดียว แต่ เดี๋ยวจะให้แกมาดูว่าแกจะเอาแป๊บอะไรยังไงแบบไหน
อืม เหมือนลุงวีทำอะ
ใส่ใส่สามเจ้าเลยเห็นไหมมีมีเลขมีเลขสามตัวตรงสามเจ้าพูดตอนที่พูดอ่ะ ไปไทยดีๆไทยดีใกล้ใกล้เลยใกล้ใกล้เลยมันมีมีตัวเลขอยู่ พูดอ่ะพูดอ่ะเฮ้ยตัวพูดอ่ะ เห็นตัวเลขไหมเห็นตัวเลขไหม
ไม่มีลบหมดแล้ว
มี ดูดีๆ
รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่มีแท้สามตัว เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ก้านทูดอ่ะก้านทูดใต้ใต้อ่ะใต้ใต้ทูดอ่ะเห็นปะ
อืม
เห็นยัง
เห็นแต่ห้าศูนย์
เฮ้ยแค่ห้าศูนย์เนาะ ไม่ใช่ห้าห้าสามสองเนาะ ไม่ใช่ดิหกสิ
อืม
ไม่เป็นห้าได้ไงวะดูนะ ว่าลบลบมันจริงๆด้วย อ๋อเออลบมันจริงด้วยเฮ้ยทำไมลบได้วะ
อืม
หรือว่ามันลงทับไปแล้วนะ
วันวันนี้วันเด็ก
ใช่วันนี้มันเด็กเออโอ้มันเด็กแบบนี้ผมสอน
เด็กแห่งชาติ
เด็กก็ไม่มีความสุขหรอกโควิด
วันนี้เสร็จนี่
ไม่เสร็จ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องมาทำใหม่ให้จนเสร็จว่าวันจันทร์ต้องไป ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ฉีดเข็มสองใช่ไหม
อืมเข็มสอง นับ ไหนให้มาดูอะไรนะ
ให้มาดูราคา
ไหนตัวไหน
จะจะรื้อทำใหม่
ตัวไหน ตัวไหน
นี่หลังคาตัวนี้เนี่ยให้รื้อทำใหม่ ช่างก็ทำครับ รับเหมาก็รับครับ รับเหมาสร้างบ้านต่อเติม ได้ทุกอย่างครับ ช่างเอกการันตี ฝีมือ การสร้าง หรือตัวนี้ออก
ยังไม่จบอีกเลย
หืม
ยังถ่ายวิดีโออยู่เลย
อืมยัง
ยาวไปมั้ง แล้วช่างเอกไปหาทางใครล่ะ